สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับวันนี้ผมมาที่ บ้านผือนะครับหมู่ที่สองตำบลบ้านผือนะครับวันนี้ มาพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยให้สูตรคำนวณตัวเลขนะครับแม่นๆนะครับวันนี้ท่านบอกว่าเคยเข้าหลายงวดมาแล้วนะครับวันนี้ผมเองก็เลยอยากจะ พาคุณผู้ชมนะครับมาดูว่าการคำนวณตัวเลขของท่านเป็นอย่างไรนะครับ ภาพสัญญาณที่คุณผู้ชมดูในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไป ดูกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ สามารถ คิดสูตรคำนวณแล้วก็ท่านบอกว่าเข้าทุกงวดนะครับแล้วงวดนี้จะเป็นตัวเลขอะไรตามไปดู นี่ครับ
ครับก็เราได้คำนวณแล้วก็ใช้ เลขออมสินหกตัวมาคำนวณเนาะ ก็ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว อันนี้ก็เข้าล่าง เข้าบน เข้าบนเข้าล่างอันนี้ ระยะหนึ่งเดือนงวดนี้ก็เข้าบนเข้าบน เข้าบนก็มางวดเมื่อกี้นี้แล้วก็มางวดนี้แหละครับที่สิบหกสิงหาเราคำนวณได้ห้า เจ็ดห้าหก ทีนี้เราตัดให้มันเหลืออยู่สามตัวตอนนี้ก็เหลืออยู่ เลขหก เลขเจ็ด เลขห้า ครับ ก็มีหกเจ็ดห้า ก็ถ้าเด่นจริงๆงวดนี้ก็คือเจ็ดห้า ห้าห้าตัวหนึ่งอันนี้คือตัวเด่น ของงวดนี้ถ้า
อืม
ผมมั่นใจเลขสามตัวนี้ถ้าจับคู่กันต้องมา ไม่หางหรือสองหาง ถ้ากลับไปกลับมาก็หกหาง
คือ ก็คือมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจครับเพราะคำนวณมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
สิบสิบปี
ครับเป็นสิบปีแล้ว คำนวณเพราะว่ามันเด่นมากเลยงวดนี้ห้าหกเจ็ดเนี่ยเด่นเด่นหมดทุก อ่า เด่นมากเด่นเยอะกว่าทุกตัว ตัวไหนตัวเด่นจะชอบออกแต่งวดนี้ที่จับมาแล้วมีหกห้าเจ็ดอย่างเงี้ยเราก็เอามารวมกัน
อืม อืม
คำนวณออกมาแล้วงวดนี้ก็ ก็ติดตามดู ก็ สามสี่งวดที่แล้วมาก็หกห้าหกเจ็ด สองสี่ก็เข้าทั้งสอง แล้วก็มาเก้าหกเจ็ดมันก็ออกหกเจ็ดก็เข้าแล้วก็หกสี่
อืม
อันนี้ก็เข้าอันนี้เข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างสองงวด เพราะว่าเราใช้สูตรตัวนี้ ใช้หกอ่ามาจับใส่ตัวนี้
อืม
เจ็ดสี่อ่า หกเจ็ดสี่มันก็ออกหกเจ็ด อ่างวดหลังมาก็อันนี้ก็หกเจ็ดหกสี่เหมือนกันแต่เราคำนวณ หนึ่งรอบจะใช้ได้สอง ได้สองอันนี้คือตัวเด่นของเราครับหกหก อันนี้คือสอง อ่าก็สองสี่อันนี้เราอันนี้ตัวเด่นอีกจุดหนึ่งครับเราใช้ตัวเด่น เนี่ยเป็นเป็นตัวเด่นของเขา เป็นหลักสิบบางครั้งก็มาน้อยสุดที่จะมาหลักหน่วย แต่งวดนี้เราได้ห้านะ
ในห้าห้า
อ่าได้ห้าอ่าจุดนี้ก็ห้าเด่นอันนี้ก็ห้าเด่นอ่า
อืม
อันนี้ก็หกเด่นห้าเด่นอันนี้ก็เจ็ดเด่นห้าเด่น ก็เลยเอามารวมสามตัวตัวเด่นของเขา ห้าห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดห้า ถือว่าเรายิงจากเนี้ย อ่าท่านท่านลองดูเนาะ อ่าเราจะยิงจากเนี้ย อ่างวดนี้นะ
อืม
อ่ายิงจากนี้มานี้ งวดที่แล้วเรายิงจากเนี้ย
ในงวดที่แล้ว
ยิงจากนี้อ่า เนี่ยเป็นหกแปด
อืม
เนี่ยมันเข้าหกแปดเพราะว่าแปดมันเด่นสองตัว อ่า เราเข้าตรงนี้ทีนี้แปดตัวเนี้ยเราจะต้องยิงเข้ามาในจุดเนี้ย จุดเนี้ยหกแปดหกห้า ครับอันนี้คืออ่าห้าแปดเนาะ นี่แปดแปดห้าแปดหกก็เข้าสองขา ตัวนี้เนาะ อ่าทีนี้เราจะคำนวณแต่มันจะเข้ามาตลอดตัวเด่นของเขาในจุดนี้ จะเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยจุดนี้แหละครับผมเนี่ยงวดนี้ได้เจ็ดได้ห้าอันนี้ก็หกหกกับห้า อ่าอันนี้ก็ได้ห้าอันนี้ก็ได้เจ็ดได้ห้าแต่ผมคาดว่าหกกับเจ็ดหกเจ็ดห้าเนี้ยถ้าเรามารวมกันผมว่างวดนี้สิบหกสิงหาไม่น่าพลาดเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นตัวเด่นของเขาเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันเลขตัวเด่นมันตรงกันอยู่
อืม
อยู่ทุกจุดเลยที่ตัวเด่นมีห้ากับหกกับเจ็ดแค่นั้นเอง วันนี้สิบหกสิงหาก็
ก็คือตัวนี้
อ่า ครับผม
ก็คือ
อ่า
หก เจ็ดห้า
ครับผมก็ เราเอาไปสลับเล่นดูสามหาง
สามหาง
ครับผมไอ้ทั้งหมดมันสามหางแต่ถ้าเรารวมไปรวมมามันก็เจ็ดหางเนาะเอ้หกหางกลับไปกลับมาแต่เด่นจริงๆคือตัวนี้แหละครับตัวตัวเด่นครับ
อืม ก็คือเด่นตัวนี้
ครับ
เจ็ดห้า
อ่า
กับห้าห้า
ห้าห้า ก็หกเจ็ดก็ตัวรองแต่
นี่คือ หกหกเจ็ดคือตัวรอง
ครับผม
หกเจ็ดนี่คือตัวรองท่านบอกว่าหกเจ็ดเป็นตัวรอง
ก็ ตัวรอง อ่าตัวรองแต่ก็ทิ้งไม่ได้ ก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่าเลขมันมาด้วยกันทั้งหมดตัวเด่นๆเลยมีห้ามีหกมีเจ็ดแค่เราไปผสมใส่กันเอาแต่ถ้าผมตัดออกมาแล้ว
อืม อืม อืม
ถ้าผมตัดออกมาแล้วมันเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืม
มาก ตัวนี้ก็เด่นห้าตัวนี้ก็เด่นห้าตัวนี้ก็เด่นห้านี่ก็เด่นห้านี่ก็เด่นห้า อ่าเจ็ดนี่คือตัวเด่น อันนี้ก็เราจับใส่ห้าเจ็ดอันนี้คือตัวเด่นของของเขาตัวเด่น
เนี่ยมาดูนะครับคุณผู้ชมตัว
เนี่ยตัวตัวตัวหลักของเขาเลยตัวหลักของเขา
เนี่ย
ยังไงต้องออกแน่เลขห้ากับเจ็ดนี้งวดนี้นะคาดว่า
อืม
ไม่น่าพลาดห้ากับเจ็ด
เป็นตัวบนหรือตัวล่างพี่โย
ส่วนมากแต่ก่อนมันมันจะเข้าล่างตลอดเดี๋ยวนี้มาสามสามสี่งวดมามามาเป็นบน
มาเป็นบน
แล้วก็มีล่างบ้างมีล่างเข้ามา
อืม
อันนี้เข้าหมดเลยระยะเดือนเดียวสี่หาง ก็มาเดือนเมื่อกี้นี้ก็โอเคเข้าสองเข้าจุดนี้
อืม อืม
อ่าเข้าบนหมด อ่านี้เข้าบน ตัวนี้ก็เข้าบนอ่าตัวนี้ก็เข้าบน
อืม
อ่า
เจ็ดห้าบนล่างเขาถามว่าเจ็ดห้าบนล่างใช่ไหม
อ่า เจ็ดห้านี้บนล่างครับ
บนล่างเนาะ
แต่ก่อนนั้นมันมันสมัยก็แต่ก่อนนั้นสูตรเนี้ยมันจะเข้าล่างตลอดเลยครับ
สูตรนี้เข้าล่างตลอด
เข้าเข้าล่างตลอดครับ แต่ก่อนทีนี้มันมันมาเปลี่ยนเป็นบนมาช่วงนี้แหละครับ มาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่ห้าห้างวดมันมันจะมาเป็น ห้างวดบนบน
อืม
ห้าห้างวดเลยครับ
นี่ครับ
เป็นบน ทีนี้ก็จะมาถูกล่างสองสี่หกสี่ ล่างเข้ามา
สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณอาคมเนาะก็ทักทายเข้ามานะครับคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้ผมมาได้พบกับกูรูท่านหนึ่งครับคืออาจารย์คนนี้ท่านเป็นทั้งพราหมณ์ แล้วก็สูตรคำนวณตัวเลขของเขาก็เข้าทุกงวดนะครับท่านยังบอกว่า เข้างวดเว้นงวดนะครับหรือบางครั้งก็เข้าทุกงวดนะครับ ก็ผมให้คุณผู้ชมได้ดูว่าสูตรการคำนวณของเขาเป็นอย่างไรแล้วงวดนี้ท่านคำนวณมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ทักทายช่วงตอนกลางวันพอดีมาเจอเข้านะครับก็เลยได้ถามสูตรเพื่อมาฝากแฟนช่องของผมนะครับว่าใครที่จะเอาตัวเลขไปเป็นแนวทางไปตัดสินใจแต่ ยืนยันจากปากท่านเองนะครับดูเอานะครับ
ครับดูเอาครับผมก็เข้ามาตลอดนะถ้าถ้าเป็นเลขหลักของเขาเนี่ยก็เข้ามาตลอดหลัก
อ่า อ่า
หลักตัวเด่นตัวเด่นเนาะเข้าเข้ามาตลอดแล้วครับ
อ่า
ถูกถูกมาตลอด
มาตลอด
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆ
ครับผมแต่ก็ไม่อยากให้ <laughs> สูตรก็ไม่อยากให้รั่วไหลไปไหนเนาะก็ <laughs> เข้าก็งวดที่แล้วโอ้งวดที่แล้วงวดที่แล้วไม่เข้าครับงวดที่แล้วไม่เข้า
เขาบอกว่างวดที่แล้วเข้าไหม งวดที่แล้ว
เพราะว่ามันเข้ามาห้างวดติดแล้ว
อ่าเข้ามา
ทีนี้มาเว้นทีนี้ผมมั่นใจว่างวดนี้ต้องเข้าแน่มั่นใจมั่นใจมากๆครับงวดนี้
อ่า เพราะว่ามันไปไปแล้วห้างวด
เอ่อมันมันเข้ามาห้างวดแล้วเต็มเต็มเลยห้างวดทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างมาเลยครับ
เออมันเว้นไป เออ นี่ครับที่มันเข้ามาห้างวดนะครับเต็มเต็มมา
นะครับ ครับเต็มทีนี้มาเว้นงวดนี้ผมมั่นใจเลยอ่าเพราะว่ามันมันมันไม่ถ้าเว้นแล้วต้องเข้าเพราะว่าในสูตรนี้ครับผม
แล้วก็เว้น อ่า ถ้าเว้นแล้วต้องเข้าเขาบอกว่าคือเว้น
ครับผม
นี่ครับที่เขาคำนวณได้ตัวนี้ นะครับคำนวณได้คือหกเจ็ดห้า
อ่า
นะครับหกเจ็ดห้า
มา
ก็
เด่นอ่ะมาแน่ๆละครับห้ากับเจ็ด <laughs> เออมา
เด่นมาแน่ๆห้ากับเจ็ด ก็ว่าเด่นมาห้าแน่ๆกับเจ็ดนะครับ
อ่า
เนาะ
อ่า ก็ชมชมดูครับ <laughs> เอาไปเป็นแนวทางซื้อรัฐบาล
อ่า เป็นแนวทาง เออซื้อรัฐบาลไม่แนะนำให้ซื้อใต้ดินเออให้ซื้อรัฐบาล
<laughs> เออครับผมเป็นแนวทาง
เนาะ เป็นแนวทางแต่
ครับ
แนวทางตัวนี้นะครับ ถูกมาแล้วนะครับเข้ามาห้างวดเต็มๆนะครับท่านดูนะครับนี่ผมให้ให้ท่านดู
อ่า
เข้ามาห้างวดเต็มๆงวดที่แล้ว
ครับ
ผ่านไป
ผ่านครับผ่านงวดที่แล้วแต่
ผ่านไปงวดหนึ่งแล้วเพราะว่า
แต่ เลขเด่นนี้ไม่น่าพลาดห้ากับเจ็ด
อืม ยืนยันเหมือนเดิมเลขเด่น
ยืนยัน แต่มาจับไปแล้วจับหมดทุกสายแล้วทุกจุดแล้วเลขเด่นอ่ะจับทุกจุดแล้ว มีห้าหกเจ็ดแค่นั้นเอง
อืม
อ่า เลขน้อยน้อยมากงวดนี้
มีคนถามว่าเจ็ดสี่จะออกไหม
อันนี้ก็อันนี้เราคำนวณตามสูตร
คำนวณตามสูตร
<laughs> คำนวณตามสูตรครับ
อืม
อันนี้ตามสูตรเจ็ดสี่นี่ก็ไม่ทราบเนาะอันนี้ตามสูตร
เออ อืม
อ่าก็ลองเอาไปประกบดูก็มีตัวเด่นจากไหนก็เอาไปประกบดูก็ได้เรา
เออ ท่านยังบอกว่าต้องเอาไปประกบเนาะ
ครับถ้าถ้าได้เด่นมาจากไหนก็อ่าของเรามีห้ากับเจ็ดยืนยืนยืนไว้แล้ว
ห้ากับเจ็ด
อ่า ก็ลองดูถ้ายังไงก็ ติดตามมาถ้ามันเข้า <laughs> ก็ติดตามกัน
เออ ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมถ้ามันเข้าก็อย่าลืมฝากนะครับ ฝากก็คือเรื่องการแบ่งปันนะครับท่านมาบอกสูตรแจกโชคท่านตรงนี้ผมเองก็ไม่เคยรู้นะครับว่าท่านมีสูตรคำนวณซึ่งท่านบอกว่าทำมาแล้วกี่ปีครับ
เป็นสิบกว่าปีแล้วเป็นสิบปี
เป็นสิบกว่าปี ก็ ส่วนใหญ่ก็คือเข้า
อ่าเนี่ยก็เขียนไว้เลยเป็นหลักสิบหลักสิบหลักสิบเนี่ยยาวมาเนี่ยหลักสิบที่เข้ามาหลักสิบหลักสิบเนี่ยยาวมา
อืม
ที่ทำมาหลายๆเนี่ย
ก็คือส่วนใหญ่จะทำเป็นในหลักสิบ
หลักสิบบางครั้งก็มาหน่วยกระโดดหน่วยมันก็
อ๋อ
<laughs> มาเหมือนกันหน่วยแต่
อ๋อ
สองตัวมาตัวอย่างเงี้ย สองตัวมาตัวสองตัวมาคู่
เขาบอกว่าเด่นตัวเดียวหรือครับ
ถ้าเด่นตัวเดียวงวดนี้ผมชอบห้ามากเลยงวดนี้
เขาว่าชอบห้า
อ่า
เด่นห้า
ห้าห้ากับเจ็ดละ
ห้ากับเจ็ด
ตัวนี้มันมันมันตัดยากเพราะว่าตัวเด่นมันมันมาเยอะงวดนี้ตัวตัวเด่นมันมาห้ากับเจ็ดมาเยอะกว่าเขา
ในตัวเด่น
เยอะเลย เนี่ยอันนี้ก็ห้าเนาะอันนี้ก็ห้า
เออ เออ
อ่าอันนี้ก็ห้า
อืม
อันนี้ก็ห้า
อืม
อ่าอันนี้ก็ห้า
อืม
อ่าแต่เจ็ดอันนี้เจ็ดตัวนี้อ่าเจ็ดนี้เรายิงใส่เลยห้าหกเจ็ด อ่าอันนี้ก็ยิงห้าห้าเจ็ดห้าห้า
อืม
ก็แค่นี้เองก็มีแค่นี้ก็ยิงใส่
ก็
ยิงห้าใส่เจ็ดยิงห้าห้าห้าหก แค่นี้เองมันก็
อืม
ผสมกันอยู่สามตัวนี้เนี่ย คาด
ห้าบนหรือล่างเขาถามว่าห้าบนหรือล่าง
แต่นี่มันแต่ก่อนมันเข้าล่างเยอะเดี๋ยวนี้มันมาเปลี่ยนเป็นห้างวดเนี่ยมันเข้าบนเก้าห้า
อ่า อ่า
หกเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็มาออกสองสี่สอง
อืม
ไอ้หกสี่เนี่ยอันนี้มันก็เข้าเนาะ
อืม อืม
ทีนี้มาข้างหลังมามาขึ้นบนอีกห้าแปด อ่าหกแปดมันก็เข้าแต่มันเข้าบนทีนี้มันมาบนตลอดเลยนี่ครับดูเลย
อืม
เนี่ยมันเข้าเลย เข้ามาแล้วครับผม
อืม
ครับผมแต่อันนี้ก็เข้าล่างมันมาคู่หมดเลยถูกหมดถูกบนถูกล่าง
อืม อ๋อ
อ่าก็มาเดือนที่แล้วมาบนหมดเลย
เดือนที่แล้วมาบนหมด
<laughs> มาบน
เออ
เนี่ยห้าห้าแปด
ห้าแปด
หกแปด <laughs> มาบนหมด
นี่ครับคุณผู้ชมดูชัดๆนะครับเข้ามาแล้วห้างวด
อ่า อ่า
เว้นงวดที่ผ่านมา
<laughs> เว้นงวดนี้แต่ผมมั่นใจงวดนี้นะเพราะว่าเลขเลขเด่นมันมาหมดเลย
มั่นใจ เออ
มันมาทุกจุดเลยห้าหกเจ็ดเนี่ยมันมาทุกจุดเลย
อืม ครับ
อ่าห้าหกเจ็ด อ่า
มีบางคนชอบห้าหก
อ่าครับผม
ห้าหกก็แล้วแต่เนาะตรงนี้
ครับผมอันนี้ก็เรามันมันได้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็มี ก็มีเจ็ดห้า เนาะ ห้าห้าเจ็ดอ่าเขียนเขียนไว้อ่า
อ่าเขียนนะอืม
แล้วก็ห้าห้า
อืม
ก็หกห้า
อืม
ห้าหก
อืม
แล้วก็ห้า ไอ้เจ็ดเจ็ดหกเนาะอ่าเจ็ดหก
เจ็ดห้า หกเจ็ด
อ่า นี่แหละครับ แค่นี้เองเลขแค่นี้ไม่เยอะ ถือว่าไม่ไม่เยอะเลขขนาดนี้ก็ลองลองดู
อ่าบางคนบอกว่าใส่ไปเลยครับหกเจ็ดห้าหกประตู
อ่า <laughs>
แบบไหนหกประตูนี่ผมยังไม่รู้
แล้วก็กลับไปกลับมาไงอ่าเนี่ยอ่า
อ๋ อ
หกประตู เพราะว่าเลขสามตัวถ้าเรากลับไปกลับมา แต่มันมันมันไม่ถึงหกประตู เพราะว่ามันมีเลขเบิ้ลห้าห้าตัวหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพราะมันเอออยู่ในเนี้ยมันก็สลับกันไปเนาะเออก็หลายตัวอยู่
อ๋อ
เพราะว่ามันมันมาเพิ่มห้าห้าตัวเดียว
อ๋อ
มันก็เป็นเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหาง
อืมเจ็ดหาง
เพราะว่าเรามาเพิ่มมาห้าเพราะว่ามันเด่นห้ามาเยอะ ตัวนี้ก็เด่นห้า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 มานี่ก็เด่นห้า
อืม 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 อืม
แต่มันก็เป็นไปได้ กระโดดมานี้ได้ กระโดดขึ้นนี้ได้หมดเลย
อืม
ห้าห้าที่ก็เลยมาเพิ่มหกประตูเป็นเจ็ดประตู เพิ่มห้าห้าตัวหนึ่ง
อืม
ครับ แต่ชอบชอบมากชอบสามตัวนี้เนี่ย
ชอบเนาะ
อ่าชอบสามตัวนี้นะ
ชอบสามตัวนี้ก็คือ
แต่เอ่อบางท่านก็ชอบหกห้าก็โอเคก็เข้าก็ถือว่า
นี่ครับสามตัวที่ นักคิดคำนวณสูตรคำนวณเขาบอกว่าชอบเจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็ห้าห้า
ห้าห้า
แล้วยัง นอนยันยืนยันไหม
<laughs> นอนยันยืนยันเลยครับ
นอนยันยืนยันว่า
<laughs> ครับครับนอนยันยืนยันเลย
ว่า เด่นเด่นก็คือ
<laughs> ห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ด
อ่าแน่
เออห้ากับเจ็ดแล้วรองไง
ผมว่าเด่นพอๆมาเผลอๆมาคู่อ่ะ
เผลอๆมาคู่
<laughs> มาคู่มาห้าเจ็ดเลยเจ็ดห้าเลย
เออ อ๋อมาเจ็ดห้า
อ่า
คุณพี่สมพรนะครับเป็นอาจารย์เป็นทั้งพราหมณ์นะครับแล้วก็ยังมีสูตรคำนวณตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ ชมได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับท่านยังบอกว่าเด่นมาแน่นะครับ
ครับ
เจ็ดกับห้า สองตัวนี้เท่ากันเลยเท่ากันเลย
อ่า เข้ากัน
นะครับ ก็จากสูตรที่ท่านคำนวณนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมเมื่อท่านถูกเลขคุณสมพรเนาะท่านก็อย่าลืมแบ่งปันนะครับอาจารย์กูรูผู้นี้ไม่เคยเผยที่ไหน
ไม่เคยเผย
เออไม่เคยเผย
ไม่ไม่เคยเผย
เพิ่งมาเผยครั้งแรกเออ
<laughs>
เพราะตัวเองก็พออยู่พอกินแล้วแต่ก็อยากจะแบ่งปันก็อยากจะแบ่งปันคุณผู้ชมที่กำลังรับชมทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่ท่านตอนนี้นะครับก็เอาไปเป็นแนวทาง สรุปนะครับคุณพี่สมพรตัวเลข
เจ็ดห้าห้าห้า
เจ็ดห้าห้าห้า
อ่า
เด่น
ครับผมเจ็ดกับห้าสรุป
เจ็ดเก้าห้า
ครับผม
อ่าก็จากสูตรที่เคยทำมาแล้ว
คำนวณมาครับครับคำนวณมา
เป็นระยะเวลาสิบปีไม่เคยโดนเปิดเผย
ครับไม่ไม่เคยเปิดเผยสิบสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีสูตรนี้เกือบยี่สิบปีแล้วตั้งแต่เล่นหวยมานะ
อ่า อ่า
อ่าไม่ไม่ไม่เคยเปิดเผย
ขอดูสามตัวอีกหน่อยครับสามตัวนะครับ
อ่า
เนี่ยครับสามตัวที่ให้ไว้นะครับก็คือตัวนี้
ครับผม
หกเจ็ดห้า นะครับท่านก็บอกว่า เดี๋ยวเขียนให้
อ่าอ่าลองดูอ่าอ่า
อ่า อ่าปากกานี้เขียนเลย
อาจารย์เขียน อาอาจารย์เขียนเลย
ท่านเขียนเลย
อ่า
นี่ครับ
ก็มีเจ็ดเนาะตัวนี้เนาะตัวที่
เออ
ชอบ
อืม
ก็กลับ ก็ก็ต้องกลับ
อ่า
ปกติผมผมจะไม่ให้กลับทีนี้มันมันมาขึ้นบนแล้วมันเลขมันจะกลับ
อ่า
มาช่วงนี้
ครับ
ครับผมก็มีหก ห้า อันนี้บางคนก็ชอบแต่ผมว่าเป็นตัวรองแต่มันก็เป็นตัวเด่นได้เหมือนกัน
อ่า
อ่าตัวนี้ นี่นะครับผมเลขที่จะมา นี่นะครับมีขนาดนี้แหละ
อันนี้ก็คือกี่หาง
ก็หกห้า
เจ็ด
เจ็ดแต่ก่อนมันมันมันจะเป็นแค่หกทีนี้ผมมาเพิ่มมาห้าเพราะว่าเด่นห้ามันมันมาหลายจุดมากเลยเด่นห้า
อ๋อ
เด่นหนึ่งสองสามสี่ห้าจุด
อ๋อ
ห้าจุดเลยเพราะว่าผมทำเลขมาตัวเด่นไม่ไม่เคยเยอะถึงตอนนี้
อืม
แต่เจ็ดเนี้ยมันมาสองแต่มันชอบเข้า
อืม
ชอบเข้าจุดนี้กับจุดนี้ ที่เรียกว่าเป็นเจ็ดกับห้าอ่า
อ๋อ อืม
ถ้าเรายิงใส่กันเนี้ยในจากจุดเนี้ยขึ้นไปเนี้ยก็เหมือนเหมือนผมยิงอย่างนี้ครับผมผมยิงใส่อย่างนี้เนาะอ่ามันจะยิงใส่อย่างนี้
อืม
อ่ามันก็ออกหกเจ็ดเนี่ยหกเจ็ดเนาะ
อืม
อ่า ทีนี้เรายิงจากจุดนี้ที่ที่มันต้องใกล้กันมันก็หกแปด
ครับ อืม
อ่ามันก็หกแปดตัวนี้อ่านี่หกสี่
อืม
เนี่ยครับผมยิงใส่อย่างนี้ตัวนี้ยิงใส่นี้อ่ามันก็เข้าเข้าหมดทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ
อ่า เนี่ยงวดก่อนงวดก่อนก่อนเนี่ยเราก็ยิงไฟใส่กันมันก็โอเค
อืม
ก็ ลองดูลองดู
อ่า
แต่มันเด่นมากเลยงวดนี้
เด่นมากก็คือ
ครับ
หกเจ็ดห้า
ครับ
นะครับตามที่พระอาจารย์ <laughs> ท่านอาจารย์ท่านเขียนให้นะครับนี่
<laughs> อ่า
หกหางเขียนสามตัวให้เขาด้วย
ครับ อ่า
สามตัว
เอาอ๋อตัวนี้นะ
อ่า อ่า
ครับให้ไปสลับเล่นกันครับผม
อย่างนี้ไปสลับเล่น
อ่าอ่าลองดู
แต่ท่านบอกแล้วว่าเจ็ดกับห้าเด่นมาแน่นอน
อ่าอ่าครับผม
เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมาดูสูตรของคุณพี่เขานะครับซึ่งทำมาแล้วสิบกว่าปีก็
อืม
ไม่เคยพลาดนะครับไม่เคยพลาด
อ่า ก็ไม่ไม่อยากเปิดเผยก็
เพียงแต่เขาไม่เคยเปิดเผยมาวันนี้โดนบังคับผมให้เปิดเผยนะครับ
<laughs>
นี่ตัวเลขสวยมากครับคุณผู้ชมถ้าใครเห็นแล้ว ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็บอกแล้วว่าหก หกหาง เจ็ดหางเพิ่มมาก็คือห้าห้า
ห้าห้า
เพราะว่าท่านทำสูตรของท่านว่าเลขครับ เป็นอย่างมากเนาะที่ ช่วยแชร์ช่วยแบ่งปันสูตรการคำนวณ ซึ่งไม่มี ใครมาคำนวณให้ เห็นจะๆอย่างนี้แล้วก็ ท่านเองก็ไม่เคยเปิดเผย
ไม่เคยเปิดเผย
เออซึ่ง
นานเป็นเวลานานเลย <laughs> ไม่เคยเปิดเผย
เออ ทำมาเป็นสิบสิบปีไม่เคยเปิดเผยเพิ่งมาเปิดเผยวันนี้
อ่า
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรืออยากจะแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับของช่องช่องมหาเฮงรวยๆเพื่อจะได้ร่ำรวยกันไปด้วยกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่นะครับ ใน งวดถัดไปนะครับ ก็จุงกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ